จ๊ะเอ๋เด็กๆทุกคนค่ะพบกับคุณครูหน่อยอีกแล้วนะคะ แน่นอนเลยค่ะ วันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆไปอ่านทบทวนภาษาอังกฤษกันค่ะ วันนี้ภาษาอังกฤษจะเป็นตัว S นะคะ เด็กๆไปหยิบเล่มนี้มาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเปิดหน้าตัว S เลยนะคะ นี่คือตัว S พิมพ์ใหญ่ค่ะ แล้วก็นี่คือตัว S พิมพ์เล็กนะคะเด็กๆ และเรามาดูกันว่าคำศัพท์ที่ขึ้นด้วยตัว S จะมีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเขียนทับรอยตัว S กันก่อนนะคะ เริ่มตัวแรกก่อนนะคะ อ่าเราจะเริ่มจากข้างบนก่อนนะคะเด็กๆ แล้วก็โค้งลงมานะคะ ตัวต่อไปค่ะ ลากตามเลยนะคะ ตามรอยประเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ อ่า นี่คือตัว S คราวนี้เรามาดูคำศัพท์กันว่าคำศัพท์ตัวแรกอ่านว่าอะไร นี่คือ snake snake แปลว่า งูค่ะ มีตัวอะไรบ้างนะ มาสะกดพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ S N A K E อ่านว่า snake แปลว่างูค่ะ เขียนคำว่างูเลยนะคะ งอ งองูนะคะ งอสระอูค่ะ งออูงู อ่า ต่อไปนะคะ คำที่สองค่ะเด็กๆ นี่คือ พระอาทิตย์ใช่ไหมคะ อ่า พระอาทิตย์ คำศัพท์ก็คือ sun sun นะคะ มีตัวอะไรบ้างนะ อ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ S U N sun แปลว่า พระอาทิตย์ค่ะ มาเขียนกันเลยนะคะเด็กๆ พระอาทิตย์ค่ะ พอพาน รอเรือ สระอะ ออ่าง สระอา ออาอา ทอทหาร สระอิ ตอเต่า ยอยักษ์กลันค่ะ อ่านว่าพระอาทิตย์ sun แปลว่า พระอาทิตย์ค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะเด็กๆ อันนี้คืออะไรคะ อ่า นี่คือช้อน ช้อนคำศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ spoon spoon แปลว่า ช้อนค่ะ มีตัวอะไรบ้างนะ เด็กๆมาช่วยกันสะกดค่ะ S P O O N อ่านว่า spoon แปลว่า ช้อนอ่าเรามาเขียนคำแปลกันค่ะ ช้อนออกเสียงชอช้างนะคะ ชอ ออ่างนอหนูชออนอชอน ไม้โท ช้อนอ่า ต่อไปค่ะ คำสุดท้าย นี่คืออะไรคะเด็กๆอ้าวเก่งมากเลย แกะค่ะเด็กๆคำศัพท์ ภาษาอังกฤษของแกะก็คือ sheep sheep อ่าเด็กๆมาสะกดพร้อมกันค่ะมีตัวอะไรบ้าง S H E E P sheep แปลว่า แกะค่ะ เรามาเขียนคำว่าแกะกันเลยค่ะคำว่าแกะจะมีสระแอนะคะเด็กๆเขียนสระแอ มีสระเอสองตัวนะคะคือสระแอ กอไก่ค่ะ ตามด้วยสระอะนะคะ อ่ากอแอะแกะค่ะอ่านว่าแกะค่ะเด็กๆอ่าเรามาทบทวนกันอีกครั้งค่ะคำแรกคือ snake แปลว่างู คำที่สองคือ sun แปลว่าพระอาทิตย์ คำที่สามคือ spoon แปลว่าช้อนคำที่สี่คือ sheep แปลว่า แกะค่ะ อ่าเด็กๆนะคะไปอ่านทบทวนแล้วก็ไปฝึกเขียนคำศัพท์นะคะแล้วก็เขียนคำแปล ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูหน่อยบ๊ายบายไปก่อนค่ะ